ยินดีต้อนรับสู่ออโต้ไทยไดรฟ์วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถถังเบาซาเบร่ซึ่งเป็นยานเกราะลาดตระเวนสายพันธุ์อังกฤษที่มีความน่าสนใจทั้งในด้านการออกแบบและประวัติการใช้งานซาเบร่เป็นหนึ่งในสมาชิกของตระกูล Combat Vehicle Reconnaissance Tracked หรือ CVR-T ที่มีชื่อเสียงในด้านความคล่องตัวและประสิทธิภาพในการลาดตระเวน ซาเบร่ถูกพัฒนาขึ้นโดยการผสมผสานระหว่างตัวถังของ FV101 Scorpion ซึ่งเป็นรถถังเบาสายพานกับป้อมปืนของ Fox Armor Reconnaissance Vehicle ที่เป็นยานเกราะล้อยางการผสมผสานนี้มีจุดประสงค์เพื่อสร้างยานเกราะลาดตระเวนที่มีต้นทุนต่ำกว่ารุ่น FV107 Scimitar แต่ยังคงประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ ในด้านขนาดและน้ำหนักซาเบร่มีความยาวประมาณ 4.9 เมตร กว้าง 3.2 เมตร และสูงประมาณ 2.1 เมตร น้ำหนักรวมอยู่ที่ 8.1 ตัน ระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar ช่วยให้รถมีความคล่องตัวสูงสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมีระยะปฏิบัติการประมาณ 400 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศ ซาเบร่ติดตั้งอาวุธหลักเป็นปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตร L21 RARDEN ซึ่งมีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับเป้าหมายทั้งยานเกราะและบุคคล อาวุธรองเป็นปืนกล L94A1 ขนาด 7.62 มิลลิเมตร แบบ chain gun ที่มีระบบป้อนกระสุนแบบ hopper ช่วยให้สามารถบรรจุกระสุนได้รวดเร็วกว่าแบบสายพาน นอกจากนี้ยังมีเครื่องยิงระเบิดควันเพื่อการพรางตัวและป้องกันตัวเอง ในช่วงแรกของค์การใช้งานซาเบร่พบปัญหาด้านการป้องกันตัวเองที่ไม่เพียงพอทำให้ต้องมีการปรับปรุงป้อมปืนใหม่ รวมถึงการติดตั้งเครื่องยิงระเบิดควันแบบใหม่ และเปลี่ยนปืนกลรองเป็น L94A1 chain gun การปรับปรุงเหล่านี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันตัวเองและการปฏิบัติภารกิจ ซาเบร่เข้าประจำการในกองทัพบกอังกฤษในปี 1995 โดยมีการผลิตมากกว่า 325 คันสำหรับใช้งานภายในประเทศและมีการส่งออกไปยังต่างประเทศอีกหลายร้อยคัน อย่างไรก็ตามการผสมผสานระหว่างตัวถังสกอร์เปียนกับป้อมปืนฟ็อกไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรทำให้ซาเบร่ถูกปลดประจำการในปี 2004แม้ว่าซาเบร่จะมีอายุการใช้งานที่สั้นแต่ก็เป็นตัวอย่างของความพยายามในการพัฒนายานเกราะลาดตระเวนที่มีต้นทุนต่ำและประสิทธิภาพสูง การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของซาเบร่ช่วยให้การพัฒนายานเกราะรุ่นใหม่ๆมีความสมบูรณ์และตอบสนองต่อความต้องการของสนามรบมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่สนใจด้านยานเกราะและเทคโนโลยีทางทหารซาเบร่เป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่น่าสนใจ ทั้งในด้านการออกแบบการพัฒนาและการใช้งานจริงหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเพิ่มพูนความรู้ให้กับทุกท่าน ขอบคุณที่รับชมออโต้ไทยไดรฟ์แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ยินดีต้อนรับสู่ออโต้ไทยไดรฟ์วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถถังเบาซาเบร่ซึ่งเป็นยานเกราะลาดตระเวนสายพันธุ์อังกฤษที่มีความน่าสนใจทั้งในด้านการออกแบบและประวัติการใช้งานซาเบร่เป็นหนึ่งในสมาชิกของตระกูล Combat Vehicle Reconnaissance Tracked หรือ CVR-T ที่มีชื่อเสียงในด้านความคล่องตัวและประสิทธิภาพในการลาดตระเวน ซาเบร่ถูกพัฒนาขึ้นโดยการผสมผสานระหว่างตัวถังของ FV101 Scorpion ซึ่งเป็นรถถังเบาสายพานกับป้อมปืนของ Fox Armor Reconnaissance Vehicle ที่เป็นยานเกราะล้อยางการผสมผสานนี้มีจุดประสงค์เพื่อสร้างยานเกราะลาดตระเวนที่มีต้นทุนต่ำกว่ารุ่น FV107 Scimitar แต่ยังคงประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ ในด้านขนาดและน้ำหนักซาเบร่มีความยาวประมาณ 4.9 เมตร กว้าง 3.2 เมตร และสูงประมาณ 2.1 เมตร น้ำหนักรวมอยู่ที่ 8.1 ตันระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar ช่วยให้รถมีความคล่องตัวสูงสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมีระยะปฏิบัติการประมาณ 400 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศ ซาเบร่ติดตั้งอาวุธหลักเป็นปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตร L21 RARDEN ซึ่งมีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับเป้าหมายทั้งยานเกราะและบุคคล อาวุธรองเป็นปืนกล L94A1 ขนาด 7.62 มิลลิเมตร แบบ chain gun ที่มีระบบป้อนกระสุนแบบ hopper ช่วยให้สามารถบรรจุกระสุนได้รวดเร็วกว่าแบบสายพาน นอกจากนี้ยังมีเครื่องยิงระเบิดควันเพื่อการพรางตัวและป้องกันตัวเอง ในช่วงแรกขององค์การใช้งานซาเบร่พบปัญหาด้านการป้องกันตัวเองที่ไม่เพียงพอทำให้ต้องมีการปรับปรุงป้อมปืนใหม่ รวมถึงการติดตั้งเครื่องยิงระเบิดควันแบบใหม่ และเปลี่ยนปืนกลรองเป็น L94A1 chain gun การปรับปรุงเหล่านี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันตัวเองและการปฏิบัติภารกิจ ซาเบร่เข้าประจำการในกองทัพบกอังกฤษในปี 1995 โดยมีการผลิตมากกว่า 325 คันสำหรับใช้งานภายในประเทศและมีการส่งออกไปยังต่างประเทศอีกหลายร้อยคัน อย่างไรก็ตามการผสมผสานระหว่างตัวถังสกอร์เปียนกับป้อมปืนฟอกไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรทำให้ซาเบร่ถูกปลดประจำการในปี 2004 แม้ว่าซาเบร่จะมีอายุการใช้งานที่สั้นแต่ก็เป็นตัวอย่างของความพยายามในการพัฒนายานเกราะลาดตระเวนที่มีต้นทุนต่ำและประสิทธิภาพสูง การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของซาเบร่ช่วยให้การพัฒนายานเกราะรุ่นใหม่ๆมีความสมบูรณ์และตอบสนองต่อความต้องการของสนามรบมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่สนใจด้านยานเกราะและเทคโนโลยีทางทหารซาเบร่เป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่น่าสนใจ ทั้งในด้านการออกแบบการพัฒนาและการใช้งานจริงหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประ